ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับ มาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาส่องกันเลยครับจากสำนักจารย์บอสสายมูนะครับ เป็นเลขธูปพิธีขอโชคลาภนะครับ เป็นธูปโชคลาภนะครับ ซึ่ง ปรากฏตัวเลขออกมา 3 ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมนำมาเป็นแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 เลขออกมาดังนี้ครับ เลข 3 ตัวนั้นก็คือ 2 3 2 ย้ำ 2 3 2 อาจารย์บอสบอกว่า 2 เท่ากับ 5 ก็จะจับเป็นชุดได้ดังนี้นะครับ ก็คือ 2 3 2 5 3 2 5 3 5 ย้ำ 2 3 2 5 3 2 5 3 5 จับคู่ 2 2 2 3 3 5 5 5 2 5 ย้ำ 2 2 2 3 3 5 5 5 2 5 นี่คือเลขธูปโชคลาภของจารย์บอสสายบุงนะครับ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆ มีอีกหลายสำนักอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางแน่นอนครับ สวัสดีครับ